ให้อำนาจคุณเต็มที่ในการทำงานสำหรับเดือนนี้ ยังไงก็ต้องระวังเรื่องเกณฑ์การหลอกใช้ ดังนั้น
ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะมาเจอกันที่ราศีกันย์ค่ะ ดวงประจำเดือนกรกฎาคมของชาวราศีกันย์ค่ะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันที่ดวงการเรียนของน้องๆนักศึกษาก่อนนะคะ ดวงการเรียนของน้องๆนักศึกษาค่ะ ดวงการเรียนเนี่ย ต้องอาศัยเพื่อน ราศีกันย์คุณต้องอาศัยเพื่อนแล้วนะในเรื่องของการเรียน เพราะว่าเพื่อนนี่แหละค่ะจะเหมือนเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคู่คิดที่ดีคือช่วยเหลือกันไปแล้วก็จะไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เจอเพื่อนหรือ แยกกันเรียนเรียนออนไลน์ก็ตามนะคะ คุณยังคงต้องอาศัยเพื่อน เพราะการมีเพื่อนที่ดีจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเหมือนว่าจะได้เพื่อนเป็นที่พึ่งในยามนี้ด้วย ทำอะไรก็จะเหมือนเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้เพื่อนที่ดีอีกด้วยค่ะ แสดงว่ารอดเหมือนกันเดือนกรกฎาคมนี้ เพราะว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาจะได้เพื่อนที่ดีและจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เรื่องการงานค่ะสำหรับท่านที่ว่างงานนะคะ ท่านที่ว่างงานเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานในช่วงกลางกลางเดือน ช่วงต้นเดือนเงียบเหงามากค่ะ ท่านที่ว่างงานเหนื่อยท้อแท้ลำบากใจแล้วก็ ใจเนี่ยมันใจคอไม่ค่อยดีเลย <laughs> ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ อยากที่จะเอาแต่นอนอย่างเดียวนะคะ แต่คราวนี้คุณน่ะนอนได้แหละสัก 2-3 วันช่วงต้นเดือน <laughs> ต้นเดือนคือตอนนี้ก็ได้นะที่แม่หมอก้อยถ่ายคลิปอยู่เนี่ยช่วงต้นเดือนเนี่ยค่ะคุณอาจจะพักก่อน เพราะว่าช่วงกลางเดือนค่ะ คุณจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับงานที่คุณต้องการหรืองานที่คุณอยากจะสมัครหรืองานที่คุณอยากจะเข้าไป คุณมีเกณฑ์ที่จะว่างงานได้ไม่นาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอย่าเอาแต่นอนนะ เพราะเกณฑ์ว่าต้นเดือนมันมีเกณฑ์ที่อยากจะนอนไม่อยากทำอะไร ไม่อยาก สมัครงานหรือไม่อยากค้าขายไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นคุณอย่าเอาแต่นอนอย่าเอาแต่ท้อแท้ใจนะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะพลาด ช่วงกลางกลางเดือนคุณจะได้รับข่าวหรือคุณมีเกณฑ์ที่จะลุกขึ้นมากระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ค้นคว้าหางาน ค้นคว้าธุรกิจ หรือไม่ว่าข่าวการประกาศรับสมัครงานใดๆก็ตามนะคะ ช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับข่าวสารในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วคุณอย่าเพิ่งท้อแท้ใจอย่ามัวแต่ท้อถอยนะคะ เพราะถ้าช้าไปมันจะไม่ได้การนะ บอกเลยว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณช้าไปคุณอาจจะต้องรอไปอีก 1 เดือนเลยทีเดียวในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นรีบไว้จำจงดีค่ะ อย่ามัวแต่ท้อใจอย่ามัวแต่ท้อถอยนะคะ ให้เร่งรีบแล้วก็ อดทนลุกขึ้นมาที่จะทำงานหางานสมัครงานนะคะ อย่าเพิ่งท้อเสียก่อนนะคะ ดวงในเรื่องของงานประจำค่ะ ชาวราศีกันย์เรื่องของงานประจำ งานประจำเนี่ยเดือนนี้คุณมี power สูงมาก คือคุณจะได้รับความไว้วางใจ คุณจะได้รับ การเชิดหน้าชูตาหรือยกย่องแต่ให้ระวังเกณฑ์การโดนหลอกใช้นะคะ เขาปั้นคุณ เขายกย่องคุณ เขาให้อำนาจคุณเต็มที่ในการทำงานสำหรับเดือนนี้ ยังไงก็ต้องระวังเรื่องเกณฑ์การหลอกใช้ ดังนั้นแล้วเมื่อคุณได้รับ power หรือได้รับความไว้วางใจกับเพื่อนร่วมงานก็ตามเจ้านายก็ตามนะคะ คุณก็ต้องระวังด้วย ระวังตัวเองด้วย ดูซิว่าการทำงานครั้งนี้เป็นเพียงการหลอกใช้หรือเปล่า แต่ถ้าหลอกใช้แล้วดี คือหลอกใช้แล้วคุณก็ได้งาน คุณก็ได้ผลงาน คุณก็ได้หน้า เขาก็ได้หน้า ก็ไม่เป็นไร ถูกไหมคะ ถ้าเขาหลอกใช้แล้ว โอเค เราก็ได้ดิบได้ดีไปพร้อมกับหัวหน้าหรือทีมงานไปด้วยก็ไม่เป็นไร จัดว่าโอเค แต่ยังไงให้ระวังเกณฑ์การถูกหลอกใช้นั่นเองค่ะ เกณฑ์การเงินของชาวราศีกันย์นะคะ ดวงของการเงินเนี่ยอาจจะต้อง ดวงของการเงินอยู่ในสภาวะของความนิ่ง กรกฎาคมเนี่ยการเงินนิ่ง ดังนั้นแล้วการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเฟื่องฟู คือไม่ค่อยจ่าย เงินไม่เข้าจ่ายก็ไม่ค่อยจ่ายอะไร แล้วก็ภาระเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าได้มาแล้วก็จ่ายออกไปนะคะ การเงินยังคงนิ่งเงียบแต่ไม่ลำบาก เพราะว่ามันพอมีกินมีใช้อยู่นะคะ มันจะไปได้เกี่ยวกับเรื่องของ อาหาร <laughs> หรือความเป็นอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ได้ไม่ลำบาก แต่เรื่องของการเงินค่อนข้างจะนิ่งเงียบ ดังนั้นแล้วค่ะ ทำใจไว้เลยนะคะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ มันเงียบไม่เป็นไร ไม่อดตายก็พอ ถูกไหม เพราะว่ายังไงมันก็แค่เดือนเดียว เดี๋ยว สิงหาแม่หมอก้อยเล็งมากเลยนะ <laughs> ว่ามันจะดีอะค่ะ สิงหานี่แม่หมอก้อยลุ้นมาตลอดเลย แต่กรกฎานี่ยังไงก็ต้องยอมรับทำใจนะคะ ดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะ โอ้ ดวงด้านโชคลาภนะคะ <laughs> ชาวราศีกันย์โชคลาภก็เงียบไปหน่อยนึง ก็คือไม่มีเลยโชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงนะ อย่าไปเสี่ยงโชคลาภไม่ค่อยเข้าค่ะ คือคนที่ได้โชคลาภคือต้องเป็นคนที่เจ๋งจริงๆอ่ะ ต้องแบบฝ่าดวงจริงๆอะค่ะ คือดวงต้องแบบมาดีจริงๆ เพราะว่าเนี้ย ราศีกันย์น่ะ โชคลาภเงียบเงียบกันเลยทีเดียว ต่อไปในเรื่องของความรักค่ะ ดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ ความรักเนี่ย สำหรับคนโสดก่อนนะคะ ดวงคนโสด คนโสดอาจจะต้องรอคอยต่อไป รอคอยแบบชิลๆ ชิลๆ ฝันหวานลอยๆไปนะคะ เพราะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับคนโสดหรือสถานะไม่ชัดเจน ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะอยู่ได้ค่อนข้างจะ happy แล้วก็ happy มีความสุขกับการได้อยู่คนเดียวมากๆนะคะพอได้อยู่คนเดียวแล้วมันเหมือนรู้สึกว่าปลอดภัย <laughs> ปลอดภัยมากกว่าที่จะมีคู่ค่ะดังนั้นการคาดหวังที่จะมีคู่เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยคาดหวังแล้วหรือสถานะไม่ชัดเจนก็ตามก็ไม่ได้คาดหวังกับใครคนนั้นที่ไม่ชัดเจนกับคุณคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันปลอดภัยดีมันก็ดีอยู่แล้วแม่หมอก้อยก็เห็นด้วยนะคะเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่คนเดียวซะดีกว่านะอย่าไปปฏิสัมพันธ์กับใครเลยเพราะว่าปฏิสัมพันธ์ไปก็เท่านั้นนะคะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงของการมีความสุขด้วยตัวของตัวเอง ดังนั้นแล้วอยู่คนเดียวแหละถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ สำหรับคนแต่งงานแล้วหรือคนมีแฟนแล้วท่านที่มีแฟนแล้วแล้วกันนะท่านที่มีแฟนแล้วก่อน ท่านไหนที่มีแฟนแล้วนะตอนนี้ค่ะการคบหาค่ะจะเป็นไปด้วยความเข้าอกเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันเป็นอย่างมากชาวราศีกันในเดือนนี้ โคตรเห็นใจแฟนเลยอะค่ะ <laughs> แฟนก็เห็นใจคุณ คุณก็เห็นใจเขานะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ทนุถนอม อยู่อย่างทนุถนอมรอคอยกันก็จริงคนบางคู่นะบางคู่ที่ไม่ได้มีโอกาสเจอกันยังคงรอคอยกันแต่ทนุถนอมรักษาน้ำใจกันแล้วก็เหมือนให้ความรักเนี่ยมันหล่อเลี้ยงกันตอนเนี้ยนะตอนนี้คือต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเรียกว่า อะไรที่เป็นเรื่องที่เคยบาดหมางมาขอหยุดก่อนเดือนนี้อย่าเพิ่งทะเลาะก็คือจะไม่มีเกณฑ์ทะเลาะหรือทะเลาะน้อยที่สุดนะคะเขาเรียกว่าขอสงบศึก ชั่วคราวแล้วกัน <laughs> หลังจากที่เคยฟาดฟันกันมาหนักมากทะเลาะกันมาหนักมากสำหรับความเป็นแฟนกันในชาวราศีกันนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้จะมีความเป็นห่วงเป็นใยกับคนในครอบครัวมากกว่าไม่ว่าจะเป็นลูกก็ตามหรือคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่อยู่ในบ้านก็ตามคุณจะมีความเป็นห่วงเขาเป็นพิเศษ นั่นหมายถึงว่า ครอบครัวของคุณจะเป็นห่วงซึ่งกันและกันแล้วก็ระหว่างสามีภรรยาจะเป็นห่วงซึ่งกันและกันมากนะคะติ่งนิดนึงก็คือคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะถ้าคนที่ชมแม่หมออยู่ตอนนี้เป็นผู้ชายนะคะก็คือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าราศีกันในเดือนนี้ค่ะมีความเจ้าชู้เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยค่ะปิดหูปิดตาไปบ้างนะคะใครสวยกว่าคนที่บ้านหรือใครรู้สึกว่าแอบชอบอยู่ก็คือ อย่าไปอะไรเลยนะคะอย่าไปคิดที่จะคบหาหรือว่าจะไปแสดงออกกับใครนะคะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกชอบเขานะคุณผู้ชายทั้งหลายเดือนนี้มันเป็นเดือนของความว้าเหว่วิตกกังวลความเป็นห่วงเป็นใยถ้าคุณยังไปมีใจให้ใครอีกคนเนี่ยคุณลำบากนะคะแม่หมอเตือน <laughs> คือไม่สนับสนุนการเจ้าชู้ของคุณนะคะ <laughs> แอบเตือนด้วยความเป็นห่วงว่าคุณจะลำบาก นะคะเกณฑ์การเดินทางใครที่รอคอยการเดินทางเดือนนี้ค่ะถ้าเดินทางนะคุณมีเกณฑ์เดินทางคนเดียวมีนะเกณฑ์การเดินทางในเดือนนี้มีเกณฑ์เดินทางคนเดียวแล้วก็ไปแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับนะคะแต่ว่าเดินทางไกลอ่ะเดินทางไกลก็มีนะเดินทางไกลแต่ต้องไปคนเดียวแล้วก็เหมือนว่าการเดินทางของคุณเนี่ยคุณจะต้องฉีดวัคซีนออกไปด้วยนะถ้าคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณไม่มีทางได้ไปนะคะเพราะว่า ถึงเวลาแล้วแหละสำหรับชาวราศีกันย์ที่จะสามารถเตรียมตัวออกเดินทางได้เพราะยังไงเพราะฉะนั้นคุณต้องฉีดวัคซีนไว้ให้พร้อมค่ะมีเกณฑ์เดินทางเข้ามาแล้วนะคะในเดือนนี้ค่ะซึ่งพอถ้าเกิดเดือนนี้คุณไม่ได้ไปแม่หมอก้อยว่าเกณฑ์การเดินทางมันเข้ามาแล้วตั้งแต่เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะคะ แม่หมอก้อยคาดหวังเดือนสิงหามากเลย <laughs> ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะในใจลึกๆคิดว่าเดือนสิงหานะเพราะพอมาดูชาวราศีกันย์มีเกณฑ์เดินทางแล้วเกณฑ์เดินทางเริ่มเปิดแล้วนะคะ ต่อไปด้านสุขภาพค่ะดวงด้านสุขภาพของชาวราศีกันย์สุขภาพคุณน่ะใจจดใจจ่อและมีความหวังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของโควิดหรืออะไรนะตอนนี้นะคะว่ามันจะหายไป และคุณเองเนี่ยหวังว่าฉันจะรอดในซีซั่นนี้ <laughs> ฉันจะรอดในซีซั่นนี้นะคะแม่หมอก็คิดว่าชาวราศีกันย์มีโอกาสรอดนะคะเพราะว่าคุณจะมีโอกาสได้ไพ่ใบโฮปนะคะนั่นหมายถึงว่าความหวังที่จะรอดของคุณเนี่ยมีสูงแล้วก็คุณจะได้รับการดูแลอย่างเช่นได้รับการฉีดวัคซีนการดูแลเป็นอย่างดีนะคะคิดว่าปลอดภัยจากโควิดนะคะ ดวงบอกว่าปลอดภัยแต่คุณก็ต้องดูแลตัวเอง นะทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะเอาละค่ะส่วนเรื่องของ ดวงด้านสิ่งที่ต้องระวังหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ สำหรับเดือนนี้คุณปลอดภัยค่ะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังคุณจะปลอดภัยแต่ ระวังนิดเดียวก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนั่นแหละว่าอาจจะมีคนหลอกใช้คุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการหลอกใช้เนี่ยมันเป็นแบบผลประโยชน์ร่วมกันก็ไม่เป็นไรถือว่ารอดแต่เกณฑ์เกี่ยวกับด้านอุบัติเหตุไม่มีค่ะปลอดภัยหายห่วงนะคะ การทำบุญในเดือนกรกฎาคมค่ะคงจะทำอะไรได้ไม่มากเนาะเพราะว่าเดือนนี้รู้ๆกันอยู่ว่าหลายอย่างมันอึดอัดเลยทีเดียวนะอึดอัดด้วยสถานการณ์ทางสังคมนะตอนนี้นะคะราศีกันเดือนนี้ก็คือแบบว่าเน้นการทำบุญหรือทำอะไรที่อยู่ที่บ้านอย่างเช่นวิปัสสนาแล้วก็รักษาใจเนี่ยแม่หมอก้อยแนะนำให้คือ พยายามที่จะทำตัวเองให้ผ่อนคลายมากที่สุดนะราศีกันในเดือนนี้อย่างเช่นฟังเพลงฟังธรรมะเล่นดนตรีคือทำอะไรที่เราเพลิดเพลินนะคะในทางศิลปะค่ะอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะรักษาใจตัวเองให้ดีแล้วก็นั่งวิปัสสนาสักหน่อยนะคะแล้วรับรองว่าคุณจะฝ่าฟันเดือนกรกฎานี้ไปได้อย่างสวยงามค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจดูดวงกับแม่หมอก้อยนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจก็ดีทาง ID Line ก็ดีนะคะ ติดต่อได้เลยราคาประหยัดค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอก้อย แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ